สวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านสวัสดีครับ วันนี้ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงแนวโน้มราคาทองคำนะครับ อย่าลืมนะครับคอร์สของเรามีคอร์สการเรียนรู้ ราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับตอนนี้โปรโมชั่นถึงสิ้นเดือนนะครับสามสิบพฤศจิกาก็คือราคาจะเหลือเพียง สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ แล้วเราก็จะมีแถมแก้วน้ำ พอร์ตฟ้าของ The Search นะครับพร้อมกับแถมหนังสือการเรียนการสอนซึ่งเป็นคู่มือในการเรียนในครั้งนี้ด้วยนะครับ นั่นคือหนึ่งเรื่องนะครับที่ตอนนี้เกิดขึ้นกับเพจของเราแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือช่วงนี้มีการ ร่วมบุญนะครับร่วมบุญ เพื่อสร้างห้องแห่งความสุขนะครับห้องแห่งความสุข ห้องน้ำ ถวายวัดหน้าพระเมรุราจิการามจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับใช้งบประมาณค่อนข้างมากดังนั้นขอให้สมาชิกทุกท่านที่มีจิตศรัทธานะครับมีกำไรพอร์ตมีกำไรก็ช่วยกันแบ่งกำไรนั้นมาช่วยกันในการสร้างห้องน้ำห้องแห่งความสุขด้วยกันนะครับ เราก็จะมีอยู่สองเรื่องนะครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือ เราจะมีการคอร์สการเรียนการสอนนะโปรโมชั่นจนถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนนี้นะครับราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทลดเหลือ สี่พันเก้าร้อย บาทนะส่วนเรื่องที่สองก็คือเรื่องการร่วมบุญสร้าง ถวาย ห้องแห่งความสุขห้องสุขาถวายวัดหน้าพระเมรุราจิการามจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็จะมีสองเรื่องนะครับให้สมาชิกได้ ร่วมกันนะได้ร่วมกันในครั้งนี้นะ วันนี้เรามาพูด สวัสดีครั้งครับสวัสดีเช้าวันอังคารที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน เมื่อวานนี้เป็นไงกันบ้างครับ ราคาทองคำได้ร่วงลงมานะครับเมื่อวานนี้มีข่าวไวอ่าวัคซีนเนาะแก้ไขไวรัส นะครับก็ทำให้ราคาทองคำร่วงลงมาถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม เหรียญนะ สมาชิกหลายท่านได้ปิดทำกำไรกับพอร์ตที่ขาย sell กันเอาไว้อย่างเพลิดเพลินนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับอย่าลืมนะครับมีกำไรร่วมบุญสร้างบุญด้วยกันนะครับ แบ่งกำไรมาสร้างบุญด้วยกันนะอย่าลืมนะ หนุนนำตัวเองด้วยบุญกุศลนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ปิด ใครที่ยังไม่ได้ปิดเนี่ยต้อง management พอร์ตดีๆนะครับเพราะว่าหลังจากที่ราคาทองคำ ร่วงลงมาถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม เหรียญแล้วเนี่ยมันก็ได้ ยกตัวขึ้นนะครับได้ยกตัวขึ้นแล้วตอนนี้ก็ขึ้นมาที่จุดเดิมเลยนะครับบอกให้รู้ว่า บอกให้รู้ว่าแนวโน้มการย่อตัวลงตอนนี้เนี่ย อ่อนแรงแล้วนะครับอ่อนแรงแล้วมีแรงซื้อหนุนกลับมานะครับดังนั้นการเทรดก็ต้องเป็นไปตาม สถานการณ์นะเราต้องรู้จักเปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์นะครับ เราจะมาดู การ เทคนิคกันว่าเทคนิคว่าอย่างไรกับเราบ้างนะครับเราไปดูเทคนิคพร้อมๆกันนะครับใครเข้ามาแล้วรายงานตัวเข้ามาครับ ขอไลค์ขอหัวใจกดแชร์เป็นค่าครูให้กันด้วยนะครับอย่าลืมกดแชร์เป็นค่าครูให้กันด้วยนะสวัสดีครับคุณกฎชกรคุณบุ๊กคุณมามี่คุณอัดคุณเลนนี่คุณแพท สวัสดีครับ เราไปดูด้วยกันเลยครับเป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับวันนี้ แนวโน้มราคาทองคำเนี่ยอย่างที่บอกไว้เมื่อวานครับก็คืออะไรครับเมื่อวานนี้เราได้บอกเอาไว้ว่าแนวโน้มราคาทองคำนะครับ มันกำลัง rebound ขึ้นใช่ไหมครับแล้วตอนนี้เนี่ยมัน rebound ขึ้นอย่างลักษณะอย่างนี้นะครับนี่เป็น trend แนวรับเนาะ นี่เป็น trend แนวรับ ซึ่งตอนนี้กลายเป็นแนวต้านไปแล้วนะครับ ตอนนี้แนวต้านตัวนี้เนี่ยที่เราได้บอกไว้เมื่อวานครับเราจะสังเกตเห็นว่าราคาทองคำนะครับได้ลดลงมาลดตัวลงมาแล้วก็หลุดแนวรับไปแล้วนะครับหลุดแนวรับตรงจุดนี้นะ หลุดแนวรับ trendline ตรงจุดนี้นะครับแล้วก็ลงไปจนไปทำ low อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม เหรียญตรงนี้นะครับ ปัจจุบันมันได้เด้งกลับขึ้นมานะครับ rebound กลับขึ้นมาพยายามจะเข้ามายืนใน ใน trendline ที่มันหลุดลงไปนะครับ เราก็ต้องมาดูกันครับว่ามันจะยืนได้ไหมนะมันจะยืนได้ไหมลักษณะการกลับมาครั้งนี้เนี่ยมีนัยยะพอสมควรนะครับเพราะอะไรครับ มัน rebound กลับมาค่อนข้างมากนะครับดังนั้นเราก็ต้องมาดู trend ตัวนี้ครับถ้ามันสามารถ ยืนได้ นะเอาง่ายๆถ้ามันสามารถกลับเข้า trend ได้มันก็จะขึ้นต่อนะครับมันก็จะขึ้นต่อนะครับแต่ถ้ามันกลับเข้า trend ไม่ได้มันก็จะลงไปใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะลงไปใหม่อีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นวันนี้เนี่ยจึงมีจุดให้เฝ้าระวังอยู่ก็คือ trendline สีเหลืองตัวนี้ครับ trendline ที่เมื่อวานนี้เป็นแนวรับ แล้ววันนี้เนี่ยได้เปลี่ยนแปลงแนวรับนั้นเป็นแนวต้านไปเรียบร้อยแล้วนะครับยืนได้เมื่อไหร่ขึ้นต่อนะครับถ้ายืนไม่ได้ก็จะกลับลงไปใหม่อีกครั้งหนึ่งนี่คือลักษณะของ แนวโน้มในวันนี้เลยครับ จุดเฝ้าระวังคือ trendline สีเหลืองตัวนี้นะครับ สมาชิกทุกท่าน ใครเข้าใจจุดนี้นะครับ เมื่อวานนี้หลุดลงไปให้เราได้ทำกำไรนะครับ ใครที่เปิดขายไว้ตามคำแนะนำตั้งแต่วันศุกร์เนาะ ตั้งแต่วันศุกร์ที่เปิดขายไว้เมื่อวานก็ได้ปิดทำกำไรกันไปเพลิดเพลินไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนใครไม่ได้ปิด ใครที่ไม่ได้ปิดตอนนี้มันเด้งกลับขึ้นมา ต้องระมัดระวังพอร์ตดีๆนะครับ ต้องระมัดระวังพอร์ตดีๆนะครับ รักษา stop loss ด้วยนะครับ management พอร์ตดีๆนะครับ เพราะเมื่อวานนี้มันลงไปให้ปิดแล้ว แล้วมันก็เด้งกลับขึ้นมา ตอนนี้กำลังพยายามทดสอบเทรนที่หลุดลงไป ซึ่งตอนนี้กลายเป็นแนวต้านไปแล้วนะครับ ยืนได้เมื่อไหร่ขึ้นต่อนะฮะ แต่ถ้ายืนไม่ได้มันจะลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงจุดนี้ใครเข้าใจกดห้ามาหนึ่งตัวครับ ใครไม่เข้าใจกดศูนย์ ใครเข้าใจกดห้ามาหนึ่งตัวครับ ไม่เข้าใจกดศูนย์ อย่าลืมนะครับ กดแชร์เป็นค่าครูให้กันด้วยนะ เมื่อวานไม่ถึงแปดสิบแชร์นะสมาชิก วันนี้ขอเหมือนเดิมครับ ขอแปดสิบแชร์เหมือนเดิมครับ แล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นอีก ตรงนี้ใครเข้าใจกดห้ามาหนึ่งตัวครับ ไม่เข้าใจกดศูนย์ แล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นอีก เราก็ไปดูที่ราย day ครับ ราย day เกิดอะไรขึ้น เมื่อวานนี้ราย day เกิดอะไรขึ้นครับ เราจะเห็นว่าราย day เมื่อวานนี้นะครับ แท่งเทียนราย day เมื่อวานนี้นะครับ ปิดเป็นแท่งโดจิหางยาวนะครับ ปิดเป็นแท่งโดจิหางยาวบอกให้รู้ว่าราคาทองคำได้ระเบิด trend นะครับ ได้ระเบิด trend ออกมาแล้วก็เคลื่อนตัวอยู่ในแท่งหางยาวตัวนี้แล้ว โดยมี high อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ เราก็ขีดไปเลย high ของแท่งเทียนอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญแบบนี้ นะครับ แล้ว low low ก็อยู่ที่ปลายของไส้เทียนก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม เหรียญตรงนี้ครับ นี่ก็คือการระเบิด trend เมื่อวานนี้นะครับของราคาทองคำนะครับ ดังนั้นในวันนี้ราคาทองคำก็จะเคลื่อนตัวจากแท่งเทียนนะครับ ที่เป็นโด pin bar pin bar หางยาวตัวนี้นะครับ ก็บอกให้รู้ว่า บอกให้รู้ว่าอะไร การใช้ pin bar ก็คือถ้ามัน break high มันจะขึ้นต่อนะครับ ถ้า break high จะขึ้นต่อ แต่ถ้า break low ถ้า break low ก็จะลงต่อนะครับ นี่คือลักษณะของแท่งเทียนราย day ที่บอกกับเรานะครับในตอนนี้เลย บอกให้รู้ว่าราคาทองคำ sideway อยู่ในกรอบ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญครับในวันนี้ break high ไปต่อครับ ถ้า break low ลงต่อครับ ถ้าไม่เบรกมันก็ sideway อยู่ในกรอบนี้ นะมันก็จะ sideway อยู่ในกรอบนี้นะครับ นี่คืออารมณ์ของ แท่งเทียนราย day เมื่อวานนี้ครับที่ปิดแท่งจากราย day แท่งเดียวเลยนะนี่คือลักษณะการเทรดโดยการใช้แท่งเทียนเพียงแท่งเดียว ก็จะเป็นตามนี้ break high ของแท่งเทียนเมื่อวานนี้ซึ่งเป็น pin bar หางยาวอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญก็ขึ้นต่อ ถ้า break low หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญโดยประมาณก็ลงต่อถ้าไม่เบรกก็จะ sideway อยู่ในกรอบนี้ นะครับ เพราะอะไรครับเพราะเมื่อวานนี้เป็นการระเบิด trend ระเบิด trend แนวโน้มของราคาทองคำนะครับในระยะสั้นให้มันกว้างขึ้นให้มันกว้างขึ้นเนื่องจาก trend เมื่อวานนี้มันแคบ มันแคบเกินไปนะครับราคาทองคำมันอึดอัดเข้าใจใช่ไหมอะไรที่แคบเกินไปมันก็จะเกิดความอึดอัดขึ้นดังนั้นการระเบิดออกก็คือเจ้ามือเขาก็จะทำการขยายกรอบให้มันกว้างขึ้นนะครับตอนนี้ก็ขยายมาให้วิ่งอยู่สี่สิบเหรียญเลยนะครับสะใจไปเลยครับสี่สิบเหรียญ อ่าฮะ แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อครับ นี่คือสองลักษณะนะครับจากลักษณะลายรายหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ราย day ก็บอกเอาไว้อย่างนี้นะครับบอกให้รู้ว่า ถ้าเกิดสามารถกลับขึ้นมายืนบน trend ได้ซึ่ง trend ก็อยู่ประมาณพัน พันเก้าร้อยเหรียญเนี่ยมันก็จะขึ้นต่อใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่ามัน break low เมื่อวานนี้มันก็จะลงต่อนะฮะถ้าไม่ใช่มันก็จะเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบนี้แล้วที่สำคัญที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คืออะไรครับ ก็คือกรอบใหญ่ครับที่มันเบรกเอาไว้ กรอบใหญ่ที่มันเบรกเอาไว้คืออะไร กรอบใหญ่ที่มันเบรกเอาไว้ก็คือกรอบนี้ครับ low อยู่ที่พัน แปดร้อยห้าสิบเหรียญตรงนี้ เนาะ low อยู่ที่พันแปดร้อยห้าสิบเหรียญตรงนี้แล้ว high ก็อยู่ที่ พันเก้าร้อยหกสิบห้าเหรียญตรงนี้นะครับ นี่คือกรอบใหญ่ที่มันเบรกเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หากว่าราคาทองคำสามารถเบรกกรอบสีเหลืองเล็กได้เมื่อวานนี้มันระเบิดเนาะแล้วทำกรอบเหลืองเล็กเอาไว้เห็นไหมครับ มันก็จะ ถ้ามันเบรกได้มันก็จะเคลื่อนตัวมาเล่นในกรอบใหญ่สีฟ้านะครับ นี่ก็คือกรอบการเคลื่อนตัวของราคาทองคำซึ่งสร้างใหม่ นะสร้างใหม่ในวันนี้ในเมื่อวานเนาะแล้วก็ให้มาเทรดกันในวันนี้นะครับ ลักษณะจะเป็นเช่นนี้นะดังนั้นสมาชิกทุกท่านต้องระมัดระวังจุดนี้นะครับ แต่ว่าระวังกรอบสีเหลืองนะครับกรอบสีเหลืองตรงนี้ใครเข้าใจกดห้ามาสองตัวครับไม่เข้าใจกดศูนย์ หากมันเบรกกรอบเหลืองได้มันจะไปเล่นต่อในกรอบฟ้านะครับ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ต้องระมัดระวังกันดีๆนะครับ
ถ้าเกิดทำซื้อลงขายมัน
ใครเข้าใจกดห้ามาสองตัวไม่เข้าใจกดศูนย์
ก็คือ
<coughs> ทีนี้เราก็ไปดูต่อครับ เราไปดูกันต่อใน Time Frame ราย Day rsi บอกว่าอะไรกับเราครับ rsi ยังคงอยู่ต่ำกว่า ห้าสิบ จุด rsi ยังคงเคลื่อนตัวต่ำกว่า ห้าสิบ จุด บอกให้รู้ว่าแนวโน้มเนี่ยมันก็ยังเป็น downtrend อยู่นะครับ ตราบใดที่ rsi ราย Day ยังไม่สามารถยืน ห้าสิบ จุดได้ มันก็จะยังไม่เป็น up trend นะครับ ดังนั้น
เออมันหอมมากเลย
ดังนั้นอะไรครับสมาชิกทุกท่าน
ไม่เป็นเงินสดก็ไม่ได้โอน
เราก็ต้องดูตรงจุดนี้ด้วยนะครับ เราต้องดูตรงจุดนี้ด้วย แต่ว่าราย day ก็คือวันละแท่งเดียว กราฟจะปิดแท่งแค่วันละหนึ่งแท่งเท่านั้น ดังนั้นการใช้กราฟราย day ในการเทรด จึงเป็นอะไรที่ค่อนข้างช้า ตอบโจทย์ได้ช้านะครับ บางครั้งเนี่ยมันวิ่งไปแล้วราคาวิ่งไปแล้วแล้ว indicator ถึงจะตอบโจทย์นั้นนะครับ มันคือความชัวร์ของการเทรดระยะกลางระยะยาวเนาะ ซึ่ง Day Trade จะไม่ใช้กันอยู่แล้วนะครับ เราก็ไปดูกันต่อที่ราย สี่ ชั่วโมงครับ ราย สี่ ชั่วโมงเกิดอะไรขึ้นบ้าง เราจะเห็นว่า rsi ราย สี่ ชั่วโมงเนี่ย มันขึ้นมายืน ห้าสิบ จุดได้นะครับ เห็นไหมครับ ปัจจุบัน rsi อยู่ที่ ปัจจุบัน rsi ราย สี่ ชั่วโมงอยู่ที่ ห้าสิบสาม จุดนะครับ บอกให้รู้ว่าตอนนี้เนี่ยราคาเนี่ยมันมายืนที่ ห้าสิบ จุดอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแนวโน้มมันคือมันจะเป็นอัพ เป็นการขึ้นต่อนะครับ หมายถึงการขึ้นของมันยังไม่จบหรือเปล่า เราต้องระวังจุดนี้นะ การขึ้นของมันยังไม่จบหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่ามันยังขึ้นไม่จบ เป้าหมายการขึ้นของมันก็ยังคงอยู่ที่อีกสองจุดเมื่อวานนี้ก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยสาม เหรียญแล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญนะครับ เป็นเป้าหมายการขึ้นนะครับ หากยังขึ้นไม่จบนะ แต่หากว่ามันขึ้นจบแล้ว นั่นหมายถึงเป้าหมายการลงของมันก็จะเป็นอะไรครับ นี่เลย เป็น trendline ตัวนี้ครับ นี่คือกราฟราย สี่ ชั่วโมงนะครับ เราลากเส้นไปเลยครับ จาก low หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เหรียญผ่านไปเลยครับ ผ่านไปแบบนี้ อ่า เราจะลากจาก low ผ่าน low ไปนะครับ จาก low หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญตรงนี้ ผ่าน หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า เหรียญตรงนี้ เราจะสังเกตเห็นว่าเมื่อวานนี้ราคาทองคำลงมาทดสอบ แนวรับเส้นนี้นะครับแนวรับเส้นนี้นะครับแล้วไม่ไม่สามารถหลุดลงไปได้แนวรับเส้นนี้สามารถรับอยู่เห็นไหมครับพอมันรับอยู่มันก็เด้งกลับเลยนะครับ อ่ามันรับอยู่มันก็เด้งกลับเลยนะครับเพราะฉะนั้นโลที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม เหรียญเมื่อวานนี้มีนัยยะสำคัญพอสมควรนะครับ มีนัยยะพาสำคัญพอสมควรนะครับ มันอาจจะจบไปแล้วหรือเปล่าสำหรับการลงในครั้งนี้ มันอาจจะจบไปแล้วหรือเปล่าสำหรับการลงในครั้งนี้เราก็ต้องมาระมัดระวังไปด้วยกันนะ ต้องมาระมัดระวังไปด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นการยืนที่เส้นเทรนนี้ จึงเป็นจุดสำคัญมากนะครับเราขีดเส้นเทรนนี้ไปเลย การยืนที่เส้นเทรนนี้เนี่ยจึงเป็นจุดสำคัญมากที่ต้องระมัดระวังนะครับ เนี่ยครับ อย่างที่บอกไว้ครับ หากว่ามันยืนได้ หากว่ามันสามารถกลับไปยืนที่เส้นเทรนเส้นนี้ได้หมายถึงมันจะขึ้นต่อนะ เข้าใจใช่ไหมครับแต่ถ้ามันยืนไม่ได้มันก็จะลงมาเพื่อทดสอบเทรนนี้อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ถามว่าแล้วมันจะลงมาไหม เป็นอะไรที่ตอบลำบากครับเพราะตอนนี้เนี่ยราคากำลังพยายามจะยืนเทรนเส้นนี้อยู่นะยืนได้เมื่อไหร่เนี่ยหมายถึงมันจะขึ้นต่อทันทีนะแต่ถ้ายืนไม่ได้ก็มีโอกาสจะย่อตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับดังนั้น ใครที่ติดสถานะอะไรเอาไว้เนี่ย ต้องระมัดระวังตัวเองแล้วนะครับต้อง management พอร์ตตัวเองดีๆแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ราคาทองคำมันให้โอกาสแล้ว มันให้โอกาสอะไรมันให้โอกาสในการลงมาใช่ไหม มันให้โอกาสในการลงมาเมื่อวานนี้นะครับ มันลงมาทดสอบเทรนตรงจุดนี้เรียบร้อยไปแล้วแล้วมันไม่หลุดนะครับพอมันไม่หลุดเนี่ยครับ มันลงมาจาก high เนาะมันลงมาจาก high นะครับ ลงมาตึ้ง ชนเทรนแล้วไม่หลุดเด้งกลับ เด้งกลับขึ้นมานะครับ นี่ก็คือแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ครับ พอมันเด้งกลับขึ้นมาก็ต้องมาอยู่ดูที่แนวต้านที่เมื่อวานนี้เป็นแนวรับแนวรับกลายเป็นแนวต้านไปเมื่อวานนี้นะครับ ว่ามันจะยืนได้หรือยืนไม่ได้ เนาะถ้ายืนได้ก็จะเกิดเป็นเคสที่หนึ่งคือขึ้นต่อ นะครับยืนได้เมื่อไหร่ก็คือขึ้นต่อเป็นเคสที่หนึ่ง ยืนไม่ได้ก็จะย่อตัวลงมาเป็นเคสที่สอง สำคัญนะครับตรงจุดนี้สำคัญมากนะครับเพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้ามันยืนได้เมื่อไหร่เนี่ยมันจะไปสอดคล้องกับกราฟรายวันตัวนี้นะครับถ้ามันยืนได้เมื่อไหร่มันจะไปสอดคล้องกับกราฟรายวันตัวนี้หมายถึงว่ามันจะขึ้นต่อนะครับ มันจะขึ้นต่อทันทีเลยนะ แต่ถ้าไม่อย่างนั้นมันจะ sideway ออกข้างลักษณะแบบนี้นะครับ นี่คือสอดคล้องกับกราฟรายวันนะ เราจะเห็นว่ารายชั่วโมงบอกว่าแบบนี้ แต่รายวันบอกว่าถ้ายืนได้เมื่อไหร่ขึ้นต่อ ยืนไม่ได้ก็จะ sideway ออกข้างใช่ไหมครับ ตรงจุดนี้เป็นจุดที่นักลงทุนต้องตัดสินใจไหมแล้วก็ดูแลพอร์ตตัวเองดีๆนะครับ management พอร์ตตัวเองดีๆ เพราะว่าไอ้เจ้ากราฟตัวนี้ราคาเมื่อวานนี้มันบอกว่าฉันลงไปให้แล้วนะ ฉันลงไปให้แล้วนะ คุณปิดหรือยัง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม เหรียญ คุณปิดหรือยัง พอร์ตขายของคุณคุณปิดหรือยัง ถ้าคุณปิดแล้ว พอร์ตว่างก็รอดูต่อไป แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้ปิด คุณต้องระมัดระวังพอร์ตของคุณให้ดีๆนะครับ เพราะว่าใน low หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม เหรียญ เมื่อวานนี้เป็น low ที่มีนัยยะนะครับ เนื่องจากว่าลงมาทดสอบ trend แนวรับแล้วไม่หลุดแล้วเด้งกลับนะครับ โอเคเนาะ สมาชิกทุกท่านเข้าใจตรงกันนะครับ ตรงจุดนี้ ถ้าเข้าใจกดห้ามาสามตัวครับ ไม่เข้าใจกดศูนย์เข้าใจกดห้ามาสามตัวครับ ไม่เข้าใจกดศูนย์แล้วที่สำคัญเนี่ย มันมีอีกจุดหนึ่งครับ ให้เราเฝ้าสังเกตครับ มันมีอีกจุดหนึ่งที่เราจะต้องสังเกตครับ ก็คือเรามาดูตรงจุดนี้ครับ ตรงจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญอีกจุดหนึ่งที่เราจะต้องเฝ้าระมัดระวัง คืออะไรครับ เจ้าราคาทองคำเนี่ย มันทำรูปแบบรูปแบบหนึ่งอยู่ครับ มันทำรูปแบบรูปแบบหนึ่งอยู่ครับ รูปแบบนั้นคืออะไรครับ รูปแบบนั้นก็คือหูถ้วยตัวนี้ครับ สมาชิกเห็นภาพนี้ไหมครับ ราคาทองคำขึ้นมาเนาะราคาทองคำขึ้นมา แล้วตอนนี้เนี่ย มันกำลังทำหูถ้วยหรือเปล่า นี่คือกราฟราย day นะ สมาชิกทุกท่าน นี่คือกราฟราย day นะครับ ถ้ามันทำหูถ้วยแบบนี้เนี่ย นั่นหมายถึงว่า เดี๋ยวมันจะต้องขึ้นมาครับ เพื่อที่จะขึ้นมาทำจุดนี้ครับนะครับ ตอนนี้มันทำหูถ้วยหรือเปล่า Cup and Handle เข้าใจจุดนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น pattern หนึ่งอีก pattern หนึ่งที่ต้องเฝ้าระวังครับ เป็น pattern ใหญ่นะของราย day นะ เราต้องระวังจุดนี้ด้วยนะครับ ใครเข้าใจ pattern นี้ ไหนกด ห้า มา สี่ ตัวครับ ใครเข้าใจ pattern นี้ รูปแบบถ้วยกับหูถ้วยอะครับ รูปแบบภาษาไทยแล้วกันนะ รูปแบบถ้วยกับหูถ้วยครับ ก็คือนี่คือการทำ pattern ของถ้วยกับหูถ้วยหรือเปล่า ก็ต้องมารอดูจุดนี้นะครับ รอดูจุดนี้นะ ระมัดระวังจุดนี้ด้วยนะครับ หากไม่มี new low เกิดขึ้นเนี่ย หมายถึง นั่นหมายถึงราคาทองคำมันจะขึ้นทำ high ใหม่นะ มันจะขึ้นทำ high ใหม่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามี new low เกิดขึ้นนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะ นั่นก็ pattern นี้อาจจะถูกทำลายไปนะครับ เส้นสีฟ้ากรอบสีฟ้าที่ขีดไว้จึงเป็นกรอบที่มีความสำคัญ กรอบสีเหลืองจึงเป็นกรอบที่มีความสำคัญในวันนี้นะครับ กรอบสีเหลืองเป็นกรอบที่มีความสำคัญในวันนี้ เบรกด้านไหนไปทางด้านนั้นต่อ โดยมีกรอบสีฟ้า นะครับ บนล่างเป็นกรอบต่อไปที่จะเล่นต่อไปนะครับ โดย pattern ใหญ่เนี่ย จากการมอง pattern แล้วเนี่ยมันน่าจะเป็น pattern สีเขียวรูปนี้หรือเปล่านะครับ หรือเปล่าเราต้องมารอติดตามดูไปพร้อมๆกันนะครับ เป็นรูปถ้วยกับหูถ้วยตัวนี้ใช่ไหม เนาะ ก็ต้องมารอดูไปพร้อมๆกันนะสมาชิกทุกๆท่าน เพราะว่า pattern นี้เนี่ยมันเป็น pattern ใหญ่เนาะกราฟราย day วันละแท่งเดียว มันก็จะไม่ตอบโจทย์ภายในทันทีนะครับ ดังนั้นตรงจุดนี้ต้องให้ระมัดระวังนะครับใครที่เปิดหน้าขาย sell ค้างอยู่ พยายามหาทางปิดไปก่อนนะครับ พยายามหาทางปิดไปก่อนนะ ปิดได้ปิดไปก่อนนะครับ ใครที่เปิดขาย sell แล้วออกมา wait and see ครับ ออกมา wait and see นะครับสำหรับใครที่เทรดด้วย time frame ระยะกลางและระยะยาว ส่วนระยะสั้นไม่น่าห่วงครับ เพราะระยะสั้นเขา day trade อยู่แล้ว เขา day trade อยู่แล้วกำไรเขาก็ปิดไปเนาะ อ่าถ้าเกิด stop loss โดนกินเขาก็ stop loss ไปนี่คือระยะสั้นอยู่แล้ว แต่ระยะกลางและและและระยะยาวต้องระมัดระวังตรงจุดนี้นะครับ หาก เปิดสถานะขาย sell เอาไว้ ขอให้ ถ้าปิดได้ให้ปิดออกมาก่อนนะครับ แล้วดูตลาดให้ดีๆ ดูตลาดให้ดีๆนะครับ วันนี้อาจจะมีการย่อตัวอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจ ถ้ามีการย่อตัวอีกครั้งหนึ่งเราก็ควรจะปิดสถานะไปก่อนเนาะแต่ถ้าไม่มีการย่อแล้วมันทะลุกรอบสีเหลืองออกมาได้ ทะลุกรอบสีเหลืองออกมาได้ หมายถึงว่ามันจะไม่ย่อตัวนะครับ นั่นคือถ้ามันยืน หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญได้ เพราะว่า high ของเมื่อวานนี้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเนาะ เพราะนั้นถ้ามันยืน หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญได้ นั่นหมายถึงมันจะขึ้นต่อนะ มันจะขึ้นต่อนะ เข้าใจจุดนี้ก่อนนะครับ เนาะ ดังนั้น stop loss เราต้องเคร่งครัดครับ ใครที่เปิดสถานะขาย sell ไว้ Stop loss ก็ควรตั้งไว้ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้า เหรียญประมาณนี้นะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้า เหรียญประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าราคามาถึงเราต้องยอมไปก่อนนะ เราต้องยอม stop loss ไปก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดวันนี้มีการย่อตัวลงไป ก็พยายามปิดสถานะไปก่อนนะครับ เข้าใจจุดนี้นะครับ สมาชิกทุกท่าน เนื่องจากตอนนี้เนี่ย เมื่อวานนี้มันลงไปมีข่าวของวัคซีนเนาะที่เขาผลิตได้ถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่ราคา ร่วงลงไปแล้วไม่สามารถ ยืนที่ราคาต่ำ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม เหรียญได้ เกิดการ rebound กลับมาที่จุดเดิมเลย ดังนั้นข่าวเมื่อวานนี้นักลงทุน ไม่เล่นนะครับ ไม่เล่นนะครับ เป็นการขายด้วยแรงตกใจแล้วก็ซื้อกลับนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่เกิดการเล่นข่าวนี้ มันก็เลยเป็นโลที่มีนัยยะสำคัญนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม เหรียญเนี่ย เป็นโลที่มีนัยยะแปลกๆนะครับ ดังนั้นเมื่อเกิดอะไรที่มันแปลกๆขึ้น เราก็ต้องให้ความ ระมัดระวังและเคร่งครัดใน stop loss ตลอดเวลานะครับ เข้าใจจุดนี้นะ โอเคนะ สมาชิกทุกท่าน สถานะขาย sell ถ้าปิดได้ปิดไปก่อนครับ และสถานะซื้อ buy ก็เหมือนกันครับ ถ้าปิดได้ปิดไปก่อนครับ แล้วรอดูครับ รอดู รอดูการ break break แนวโน้ม ก็คือการเบรกแนวโน้มเจ้าสีเหลืองตัวนี้เนี่ย เบรกบนหรือเบรกล่าง นะครับ แนวโน้มสีเหลืองตัวนี้ครับ มันจะเบรกบนหรือเบรกล่าง เราก็ต้องมารอดูไปด้วยกันนะ เข้าใจจุดนี้นะครับ โอเคนะ ทุกทุกท่าน Wait and see ครับ ปิดสถานะ ทั้งฝั่งซื้อและฝั่งขายครับ แล้วออกมา Wait and see ครับ ดูแนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญยืนได้ไหม ถ้ายืนไม่ได้ก็ ก็ว่าไป แต่ถ้ายืนได้เมื่อไหร่นี่คือเราต้องซื้อตามนะครับ เราต้องซื้อตามนะ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่สามารถขึ้นไปยืนได้ นั่นหมายถึงมันจะ sideway อยู่ในกรอบนี้นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญครับ มันจะ sideway อยู่ในกรอบนี้นะครับ กรอบสีเหลือง โอเคนะ เข้าใจตรงกันนะครับ สมาชิก อ่า ใครเข้าใจกด ห้า มา ห้า ตัวครับ ไม่เข้าใจกด ศูนย์ ครับ แนะนำให้ปิดสถานะทั้งฝั่งซื้อและฝั่งขายนะครับ แล้วออกมา wait and see นะครับ รอดูแนวโน้มอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องจากเมื่อวานนี้ลงไปทำโลเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทุกท่านหลายๆท่านก็ปิดสถานะกันไปสนุกสนานทำกำไรกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จากการเปิดขาย sell ลงมาเนาะ <laughs> จากการเปิดขาย sell ลงมาก็ปิดสถานะกันไปแล้วนะ ใครไม่ได้ปิดดูแลตัวเองดีๆนะครับ เข้าใจจุดนี้นะ ใครไม่ได้ปิดต้องดูแลตัวเองดีๆนะครับ Management Port ดีๆนะครับ เคร่งครัดใน Stop Loss นะครับ โอเคนะ ใครเข้าใจกด ห้า มา ห้า ตัวครับ ไม่เข้าใจกด ศูนย์ ณเวลานี้อยากให้ทุกท่านทำพอร์ตให้ว่างนะครับ ราคาเด้งไปเด้งมาอย่างไรพยายามปิดพอร์ตการลงทุนให้ว่างแล้วรอดูครับรอดูทองคำเลือกทางก่อนนะครับมันจะเลือกทางไหนระหว่างเลือกขึ้นหรือเลือกลง นะครับเราต้องรอดูจุดนี้นะ เข้าใจนะครับแนวต้านมีห้าแนวครับ แนวต้านวันนี้มีห้าแนวครับ แนวต้านที่หนึ่ง ระหว่างที่รอแนวต้านช่วยกดแชร์ด้วยครับแชร์กดกันน้อยมากเลยแชร์ค่าครูเนาะช่วยกันจ่ายค่าครูนิดนึงนะครับ แนวต้านที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ แนวต้านที่ สองพันเก้าร้อยสาม เหรียญ แนวต้านที่ สามพันเก้าร้อยแปด เหรียญ แนวต้านที่ สี่พันเก้าร้อยสิบห้า แนวต้านที่ ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบ ครับแนวต้านมีห้าแนวนะครับ แนวรับห้าแนวครับแนวรับที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม แนวรับที่ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม แนวรับที่ สามพันแปดร้อยหกสิบสาม วันนี้เราเล่นเลขสามครับ แนวรับที่ สี่พันแปดร้อยสี่สิบแปด และแนวรับที่ ห้าพันแปดร้อยยี่สิบห้า ครับ แนวรับแนวต้านอย่างละห้าแนวตามนี้เลยนะสมาชิกทุกท่าน อย่าลืมครับสมาชิกทุกท่านอย่าลืมตรงจุดนี้ด้วยครับตอนนี้เรามีงานร่วมกันอยู่อยู่สองงานนะครับก็คืองานที่หนึ่ง งานที่หนึ่งก็คือ งานบุญครับงานที่หนึ่งก็คืองานบุญครับงานบุญในการสร้าง ห้องแห่งความสุขครับห้องสุขาถวายวัดหน้าพระเมรุราชิการามจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เป็นงานบุญงานที่หนึ่งงานบุญใหญ่ประจำปีนี้ของของผมเลยนะครับของผมเลยนะ แล้วก็ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือโปรโมชั่นคอร์สเรียนเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธซึ่งตอนนี้เนี่ยโปรโมชั่นจะจัดถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนนะครับ จากราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเราลดเหลือ สี่พันเก้าร้อย บาทแล้วเราก็มีแก้วน้ำพอร์ตฟ้าแถมให้หนึ่งอย่างอย่างที่สองก็คือเรามีหนังสือคู่มือการเรียนรู้เทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธแถมให้นะครับ ฝากด้วยครับสองโปรเจกต์นี้สำหรับสมาชิกทุกๆท่านครับจากลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ